โอป้านางเอาสติกเกอร์ที่ไทยมาติดที่เกาหลีนะคะ ความอยากเป็นรถเศรษฐีคือรถไม่ล้างสกปรกมากจ้า นี่เราก็อยู่ที่โพชอนนะคะ ที่นี่มีผาโป่งเหมือนที่ไทยเราด้วย บอกโอป้าว่าอยากนั่งรถไฟเป็ดนะคะ นางก็รีบพามาเลย ที่นี่ก็มีให้เช่าหลายอย่างนะคะ จักรยาน จักรยานเป็ด จักรยานหมีภู
ราคาเริ่มต้น หกพัน วอนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน วอนนะคะ ราคาตามป้ายตามรูปด้านบนเลยจ้า
ที่นี่คือโพชอนซันจองโฮซูนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งนะคะ ได้บัตรมาแล้วเราก็เดินไปโซนจักรยานที่เราเช่านะคะก็เช่าจักรยานเป็ดมานะคะวันที่แป้งไปนะคะ
ค่ะ
น้ำแข็งก็จะเริ่มละลายเป็นบางจุดแล้วนะคะ แต่อากาศก็คือแบบหนาวมากๆ ก็คือค่อนข้างดีและโอเคเลยค่ะ ที่นี่ก็มีรถ เอ ที วี ให้เช่าขับด้วยนะคะ พื้นก็คือค่อนข้างจะลื่นมากๆเลยนะคะ โอป้านางก็ปั่นไปหลายรอบมากเลยนะคะ คือปั่นไปก็ drift ไปนะคะ ขนาดค่อยๆปั่นนะคะ ก็ยัง drift นะ นางก็เริ่มเหนื่อยแล้วแป้งก็เลยขอปั่นมั่งนะคะ กว่าจะปั่นได้ก็ขอโชว์ไปหนึ่ง step นะคะ กว่าจะปั่นได้ลีลาก็คือเยอะไม่ไหวนะจ๊ะ
ก็กวักมือเรียกนางให้ขึ้นขึ้นนะคะ จะปั่นให้ดูว่า professional เขาปั่นกันยังไงนะคะ ปั่นมาได้นิดเดียวไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็ปล่อยมือโชว์ไปหนึ่งกลุ่มแถม drift พร้อม สุดท้ายก็ไปไม่รอดก็เลยให้นางปั่นให้ต่อนะคะ เวลาเช่าจักรยานอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะ ตอนแรกใจจริงคืออยากมาเล่นรถไฟเป็ดนะ แต่เขาปิดรอบไปแล้ว ตอนแป้งมาถึงก็ประมาณสี่โมงเย็นได้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปกันต่อ อันนี้คือฝีมือโอป้าถ่ายให้ล้วนๆเลยนะ เมื่อก่อนนางถ่ายรูปก็คือไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวนี้ขี้เกียจฟังแล้วบ่นมั้ง ฝีมือก็เลยดีขึ้นมาเรื่อยๆ
จะกลับแล้วนะคะ โอป้านางก็ให้เต้นโชว์หน่อยนะ
โอป้านางก็จะพาเราไปอีกที่หนึ่งนะ
เป็นพวกน้ำตกน้ำแข็งแล้วก็แกะสลักน้ำแข็ง คืออยู่ไม่ไกลกันมากนะ
โทรไปเช็ค
ปิดห้าโมงเย็นก็อดจ้า เราก็ไม่รู้จะไปไหนกันแล้วนะคะ ก็เลยกลับเมืองอีจงบูแล้วก็มาล้างรถกันต่อล้างรถเสร็จก็โทรหาเพื่อนโอป้านะคะเมื่อวานก็คือนัดกันไว้แล้วนะคะ
ล้าง ค่ะ
ว่าเราจะไปกินซุนแดตอนอยู่ไทยแป้งก็คืออยากกินซุนแดมากๆ
ตอน
แต่ก็หากินไม่ได้นะคะพอกลับมาเกาหลีก็สั่งซุนแดไปเลยจุกๆ
ค่ะ
เกาหลีสไตล์กินร้านเดียวไม่พอค่ะ ต้องมีร้านหนึ่งร้านสอง